หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
โอเค วันนี้ น้องบิงน้องไบร์ทจะมาเล่นอะไรให้ดูคะ
เรียนสายไหม
อันนี้เรียกว่าอะไร
อะไร
สลามสายไหม นี่เลย มีหลายสีมากๆ แม่สั่งมาให้จาก TikTok อยากรู้ไหมว่าสลามสายไหมมันเป็นแบบไหนเนื้อเป็นแบบไหน บิงไบร์ทเลือกเลยว่าจะเล่นสีไหน
สีฟ้า
โอ้ดูดิพ่อ
โหเป็นเหมือนปุยเมฆเลยอะ
ลองเล่นสิ
อ๋อมันเป็นสายไหมแบบนี้เหรอ มันยืด อุ้ย
แม่ขอเล่นสี
อุ้ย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 ดูของไบร์ท
สวยมาก
อุ้ยอุ้ยโอ้โห
ดูสิ
อุ้ยมันเหมือนสลามกับ
กับสายวิทยาศาสตร์รวมกันเป็นสลามสายไหมอะทุกคน
สาย ใช่ ทุกคนครับสายวิทยาศาสตร์กับสลามรวมกันเป็นสลามสายไหม
ใช่แล้
โอ้โห
ว
คุณไบร์ทโหที่หนูอยากเล่นเลยเหรอ
ใช่
โอ้
เมื่อกี้อะ
มันละมุนนิ้วละมุนมือมากอะ
น้องบิงอะนอนอยู่แล้วก็เจอใน TikTok ว่าเขาเล่นสลามสายไหม
อ๋อ
แล้วน้องบิงก็อยากได้ แม่ก็เลยจัดมาให้เลยนี่
โหแล้วดูตาบิงสิบิงตื่นเลยอ่ะบิงตื่นตะลึงโหดูแม่ท่านเล่นให้ดูนี่ แม่ลองยืดโอ้โหแบบนี้เลยเหรอ
เขาเหมือนทรายวิทยาศาสตร์ผสมกับสลามอะ
เออ
แล้วก็ไม่ติดมือด้วยนะคะ
ไม่กิฟและอันนี้เป็นของเล่นเซตใหม่ที่บิงไบร์ทเล่นครั้งแรก จับครั้งแรกเลยนะ
ใช่ใช่แบบใหม่สลามแบบใหม่เขาไม่เคยเล่นแบบนี้
ใช่เขาเคยเล่นสลามธรรมดากัน เอ๊ะ แล้วนี่คืออะไรอ่ะ
อันนี้ของตกแต่งที่เขาแถมมาให้
อ๋อเขาแถมของตกแต่ง
ต้องติด
น่ารักน่ารักมาให้ด้วย
ใหม่ๆเนี่ย
นี่นะครับทุกคนน้องๆรู้จักสายไหมไหมครับ
รู้จัก
และรู้จักสลามไหมครับ
รู้จัก
วันนี้นะครับ เราเอาสลามกับสายไหมมารวมกันนี่ เป็นแบบนี้เลย นี่เดี๋ยวจะยืดให้ดู
แม่ไม่ได้เอาสลามกับสายไหมมารวมกัน แม่ซื้อให้
นี่
แม่ซื้อ
เขาเรียกว่าสลามสายไหมโอ้
เรียกว่าสลามสายไหมเหรอ
ใช่ โอเค เดี๋ยวเรามาดูของตกแต่งกันดีกว่า
ของแต่งตัว
ใช่ ของแต่งตก นี่เป็นเหมือนท็อปปิ้งแต่งหน้าเค้กเลย
ใช่
โอ้มีทั้งกากเพชร มีทั้งตุ๊กตา
หนูชอบสองตัวนี้หนูชอบ
ชอบปะโหบิงแต่งแล้วบิงแต่งแล้ว
ชินามอนโรแล้วก็ตัวอะไรอะ
โอ้
เข้าไปเลย
โอ้โหเข้าไปนอนในสลามวิทยาศาสตร์เลยเหรอ โอ้โห
เข้าไปแล้ว มันนุ่มมาก
ชอบไหมของเล่นชิ้นนี้
ชอบ
โอ้โหอย่างนี้ก็เล่นกันเพลินเลยสิใช่ไหมเนี่ย
แต่พ่อบอก แต่หนูก็รักพ่อที่สุดในโลก
จริงเปล่าและทุกคนนี่ก็ใกล้จะถึงวันพ่อแล้วนะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
บิงไบร์ทมีการ์ดวันพ่อไหม มีการ์ดมาให้พ่อด้วยใช่ไหม
ของหนูอ่ะเจ๋งกว่าของบิง
น้องของหนูทำเองหรือเปล่า
ทำเอง
ทำการ์ดวันพ่อเองเหรอ
ใช่
โอ้แล้วบิงล่ะบิงมีการ์ดวันพ่อหรือเปล่า
ของหนูระบายระบาย
โอเคเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวพ่อไปหยิบการ์ดวันพ่อมาให้เพื่อนๆดู
ได้จ้ะ
โอเคน้องบิงและนี่ก็คือการ์ดวันพ่อที่น้องบิงทำมาให้น่ารักมากเลยหนูระบายสีเองเลยเหรอครับ
ใช่
อันนี้รู้ไหมเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
เรียกว่าเนคไท
เน็กไท
ใช่เอาไว้ติดแบบนี้ติดตรงคอคุณพ่อสวยมากหนูใช้สีชมพูระบายเหรอ
ใช่
แล้วข้างหลังมีอะไรไหม
นี่
โอ้
หนู
ข้างหลังเขียนว่า
รักคุณพ่อ
หนูรักคุณพ่ออุ้ยตรงนี้มีชื่อบิงด้วยนี่อ๋อแสดงว่าบิงเป็นของบิงใช่ไหมอันเนี้ย หนูทำมาจากที่โรงเรียนเหรอลูก น่ารักมากเลยขอมือหน่อย โอเคขอบคุณนะบิง เดี๋ยวต่อไปดูของน้องบายมาก
ของหนูอ่ะเจ๋งเป้งกว่าน้องบิง
จริงเปล่า
จริง
ก็หนูโตแล้วไงหนูอยู่ป .1 แล้วไง
ใช่
นี่ครับทุกคน
ทำสนุกมากเลย
เด็กหญิงธนันธิดาจิตติชาตินี่เห็นไหมเห็นไหม สวยไหมครับมีหัวใจ3ดวงเลย การ์ดวันพ่อเดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน อุ้ย มีรูปพ่อแบงค์ด้วย <laughs> แล้วก็มีดอกกุหลาบมีรูปน้องบายมีรูปพ่อแบงค์
ไหน แม่เหมือนมันมีแบบอะไรอ่ะ
หนูรักพ่อ พ่อพาหนูไปเที่ยวสนุกมากโอ้โห พ่อดูแลหนูตอนเด็กๆอ่ะแล้วตอนโตอ่ะ
มันมีอันนี้ ตอนโตก็ตอนนี้ไง
ตอนโตแล้วใครดูแล
ก็พ่อกับแม่
อ๋อ
พ่อกับแม่แต่หนูดูแลตัวเองด้วย
หนูดูแลตัวเองได้ยัง
เริ่มได้แล้ว
โอเค
แต่ว่าต้องให้แม่ทำกับข้าวให้
จ้า และหน้าสุดท้ายนี่ครับเป็นหัวใจสีชมพ
จะได้สดใสหน่อย่
ู ใช แล้วมันแปะได้ด้วยนะนี่การ์ดวันพ่อที่ เป็นการ์ดวันพ่อของบิงไบค์นะครับพ่อแบงค์เก็บมาทุกปีเลยนะ ตอนบิงไบค์โตอ่ะพ่อก็จะเอาไปให้บิงไบค์ดู
พ่อ
จ้ะ
หนูไหว้พ่อเป็นนะ
เหรอ เออใช่
หนูไหว้เป็น
คุณ ครูอูอ่ะบอกว่าให้ถ่ายรูปน้องบิงกราบพ่อมาด้วย ได้ไหม พ่อแบงค์มาแล้วค่ะน้องบิงวันนี้วันพ่อใช่ไหม หนูกราบพ่อเป็นไหมแล้วหนูก็มีการ์ดวันพ่อมาด้วยใช่ไหมอันนี้ให้พ่อไหมอ่ะเดี๋ยวหนูกราบพ่อเสร็จแล้วหนูให้พ่อเลยนะ โอเคไหนทำยังไงคะ โอ้ พ่อรักหนูนะบิง โอ้น่ารักมากคุณครูสอนเหรอลูกให้กราบแบบนี้เหรอ และอันนี้หนูให้พ่อใช่ไหมหนูทำมาจากโรงเรียนใช่ไหม นี่น่ารักมากเลยอ่ะน้องบิงอ่ะทำการ์ดวันพ่อมาให้แล้วก็กราบคุณพ่อด้วยข้างหลังเนี่ยมีเขียนว่าหนูรักคุณพ่อมากอดพ่อหน่อย โอ้ อืมอืมอื น้องไบร์ท หนูเอาการ์ดมาให้พ่อเหรอ
ใช่
ใกล้จะถึงวันพ่อแล้วเมื่อกี้น้องบิงอ่ะ กราบพ่อด้วยนะแล้วก็ถ่ายรูปส่งคุณครูด้วย น้องไบร์ทกราบพ่อได้ไหมกราบไหมทำเป็นเหรอ คุณครูสอนไหม
แม่สอน
แต่หนูเห็นน้องบิงทำแล้วใช่ไหม หนูเขินไหม ไม่เขินเหรอ จริงเหรอ แล้วทำไมหนูทำหน้าเขินอ่ะ เขินไหมอ่ะไม่เขินอ่ะทำไง โอ้น่ารักมาก มากอดหน่อย น้องไบร์ทเหมือนจะร้องไห้เหรอลูก หนูจะร้องไห้ปะหนูซึ้งปะ แล้วหนูรักพ่อปะ รักพ่อ ทำไมลูกคนนี้มันด็อกแดกจังอะ ฮะแล้วอันนี้อะไร
การ์ดวันพ่อค่ะ
ไม่ใช่แล้วกราบพ่อเป็นไหม
กับพ่อเป็น กับพ่อ
เอาตังไป
พ่อมีคนจะฟาดอยู่ข้างหลัง
แล้วอีกคนนึงมา
หนูรักพ่อ
บ๊ายบาย